รู้หรือไม่ วันหนึ่งเราใช้เทคโนโลยีมากน้อยแค่ไหน
เนี่ย การเพื่อนในเมทเราเอง มันเป็นคนติดโทรศัพท์มาก ตื่นมาแทนที่จะรีบลุกไปอาบน้ำแต่งตัวเพื่อไปเรียน แต่กลับมานั่งเล่นโทรศัพท์ เข้าแอปนู่นแอปนี่ ขนาดแต่งตัวมันก็ยังจะดูซีรีส์อีก ไม่แปลกเลย ที่เมทเราจะไปเรียนสาย <laughs> ยุคสมัยเนี้ยนะ จะว่าใครก็ไม่ได้เลย ทุกคนคือแบบขาดโซเชียลไม่ได้ ไม่ว่าจะช่วงไหนๆ ทุกคนก็จะพากันเล่นโทรศัพท์ มีเวลาว่างนิดว่างหน่อยไม่ได้เลย ทุกคนก็จะอยู่ติดกับโซเชียล ก่อนนอนก็ยังเล่นโทรศัพท์ เอ๊ะ ไม่สิ ขนาดง่วง ก็ยังจะเล่นต่อ โรค computer vision syndrome พบมากในบุคคลที่ทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน 2-3 ชั่วโมง หรือถึง 6 ชั่วโมง โดยมีอาการสำคัญคือ ปวดเมื่อยตา แสบตา ตามัว ออฟฟิศซินโดรม มักพบกับคนที่ทำงานในออฟฟิศที่มีพฤติกรรมและอิริยาบถในการทำงาน รวมไปถึงสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม มีอาการแสดงสำคัญคือ การปวดกล้ามเนื้อ การเสพสื่อโซเชียลมากเกินไป นอกจากจะส่งผลเสียทางด้านสุขภาพร่างกาย ยังส่งผลต่อสภาพจิตใจ เช่น สภาวะการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ โรคเครียดที่เกิดจากโซเชียล โรคสมาธิสั้น รวมทั้งสูญเสียความสัมพันธ์กับบุคคลอื่น เนื่องจากใช้สื่อโซเชียลมากเกินไป